กัญชา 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 กัญชาเต็มไปหมดเลย คำถามก็คือ กัญชาจะกลายเป็นอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศไทยได้จริงหรือไม่ เราลองไปคิดวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะกันดูหน่อย เราอยู่กันที่บุรีรัมย์ที่นี่จัดงานกัญชา ซึ่งแน่นอนนี่ไม่ใช่งานกัญชางานแรกของประเทศไทย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นงานกัญชาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ งานกัญชาที่บุรีรัมย์ครั้งนี้เขาจัดขึ้นมาเพื่อให้ความรู้ทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกการดูแล หรือรวมไปถึงเรื่องของการนำไปใช้ในทางการแพทย์ เน้นย้ำว่าทางการแพทย์ขีดเส้นใต้เลย ทีนี้กลับมาที่คำถามแรกของเราที่ถามไว้ตอนแรกก็คือว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยกัญชาจะกลายเป็นอุตสาหกรรมใหม่ของไทยได้จริงหรือไม่ การจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยเราก็ตอบยากนิดหนึ่งถ้าตอบในประเทศไทย เพราะกัญชาไทยยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจน ทั้งในแง่ของมูลค่าอุตสาหกรรม ทั้งในแง่ของมูลค่าในการใช้ เพราะเราผ่านกฎหมายเพียงแค่ทางการแพทย์ คำตอบนี้ก็จึงต้องไปดูโมเดลจากต่างประเทศ ในต่างประเทศเนี่ยนักวิเคราะห์เขามองกันมานานแล้ว ว่าถ้าอุตสาหกรรมกัญชามันมาเนี่ยจะมีอุตสาหกรรมอย่างน้อย สาม อุตสาหกรรมที่จะโดน disrupt หรือว่าได้รับผลกระทบกระเทือน อันแรกคือเบียร์ตามมาด้วยน้ำอัดลมและกาแฟ เริ่มที่เบียร์กันก่อนเลย อุตสาหกรรมเบียร์ในระดับโลกเนี่ยมีมูลค่ากิจการอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง แสนล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านล้านบาท อุตสาหกรรมนี้ใหญ่โตมโหฬารมาก แต่ถ้าอุตสาหกรรมกัญชาเข้ามาจะไป disrupt มีผลวิจัยที่ไปศึกษาในบางมลรัฐของสหรัฐอเมริกา ที่อนุญาตให้สามารถใช้กัญชาทางการแพทย์เพื่อการสันทนาการได้ พบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ที่นั่น มีอัตราการเสพกัญชามากขึ้น และมีอัตราการบริโภคเบียร์ลดน้อยลง อันนี้ก็ชัดเจนเลยว่าอุตสาหกรรมเบียร์จะได้รับผลกระทบจากการมาถึงของอุตสาหกรรมกัญชาอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่น้ำอัดลม ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอุตสาหกรรมน้ำอัดลมหดตัวลงทุกปี เพราะเทรนด์สุขภาพ นักวิเคราะห์มองว่าภายในปี สองพันสามสิบ ถ้าอุตสาหกรรมกัญชามาจะมีมูลค่าแซงหน้าอุตสาหกรรมน้ำอัดลม อันนี้ก็ไปแล้วนะ อันที่สอง ตัวต่อมาคือกาแฟ กาแฟก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีมูลค่าอุตสาหกรรมใหญ่โตมโหฬารมากๆ แต่นักวิเคราะห์เขาก็มองกันว่าในอนาคตอันใกล้มนุษย์จะทำงานโดยใช้เวลาน้อยลง เพราะหุ่นยนต์จะมาแทนที่ระบบ automation จะเข้ามาช่วยเราในเรื่องนี้ คำถามก็คือว่าเราดื่มกาแฟไปเพื่ออะไร นอกจากคำตอบเรื่องอโรมาความหอมความกรุ่นแล้วเนี่ยคำตอบของกาแฟคือดื่มไปเพื่อต้องการตื่นตัว แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำงานโดยใช้เวลามากเท่าเดิมแล้วเนี่ยเรายังต้องการดื่มกาแฟอยู่หรือเปล่า นักวิเคราะห์จึงมองว่าตลาดกาแฟจะหดตัวลง และตลาดกัญชาถ้ามันมา มันจะมาแทนที่ตรงนี้ ทีนี้ตัดกลับมาที่ประเทศไทย เราเห็นคำตอบบางโมเดลในสหรัฐอเมริกาในระดับโลกกันมาแล้ว ในไทยเนี่ยตลาดเบียร์จะโดน disrupt แน่นอนถ้ากัญชามาถูกต้องไหม ทีนี้ตลาดเบียร์ในไทยที่มีมูลค่าอุตสาหกรรมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทเนี่ย คำถามก็คือใครครอบครอง คำตอบง่ายๆเรารู้กันอยู่แล้วว่าอุตสาหกรรมเบียร์ในไทยถูกผูกขาดโดยนายทุนไม่กี่ราย เพราะฉะนั้นถ้ารัฐไทยต้องการให้กัญชากลายเป็นอุตสาหกรรมใหม่ มันหนีไม่พ้นที่คุณจะต้องไปสู้รบปรบมือกับนายทุนใหญ่ๆในไทย โดยเฉพาะเช่นเบียร์ แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นได้ สิ่งสำคัญที่ประเทศไทยต้องการตอนนี้คือผลวิจัย คือการศึกษา คือการทดลอง คือการไปศึกษากัญชาว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้ามันใช้ทางการแพทย์ยังไม่ต้องพูดถึงอุตสาหกรรมในการเสพในการสันทนาการนะ เอาแค่เรื่องการแพทย์ก่อน เรายังต้องการความรู้อีกมาก เพื่อที่จะตอบได้จริง ๆ ว่ากัญชาเนี่ยจะนำไปรักษาโรคอะไรได้บ้าง ทุกวันนี้ความรู้เรายังถือว่าจำกัดมากๆ เวลาถามว่ากัญชานำไปรักษาโรคอะไรได้บ้างคำตอบคือร้อยแปดครอบคลุมไปหมดเลย เราต้องตอบให้ชัด อันนี้เป็นเรื่องซีเรียส จะรักษาพาร์กินสัน จะรักษาอัลไซเมอร์ จะรักษามะเร็ง ก็ต้องเอาให้ชัด เพราะว่าถ้าเราต้องการเป็น medical hub เรื่องนี้ เราต้องการลงทุนในการวิจัยอีกมาก แต่ก็อย่างที่บอกมาทั้งหมด ถ้ารัฐไทยต้องการให้กัญชากลายเป็นอุตสาหกรรมใหม่ เราหลีกหนีไม่ได้ที่จะต้องปะทะกับทุนผูกขาด และถ้าเอาเข้าจริงแล้ว กัญชามันมีประโยชน์ต่อทุกคนมากจริง ๆ ก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปต่อต้าน